ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้กล่าวถึงปริศนาธรรมเพื่อคูณค้ำชีวิต ผูกเป็นปริศนาเพื่อให้คิดไว้ สิบห้าประการ ในตอนที่แล้วได้กล่าวว่า อย่าเอาต้นกล้วยมาทำเสา ต่อมาก็คืออย่าเอาระเบิดมาเหน็บพก หมายความว่าอะไรท่านผู้ชมลองคิดถ้าเอาระเบิดมาเหน็บพกมันร่วง สลักมันหลุดเราก็ตาย อย่าว่าแต่ระเบิดเลยปืนเองก็เหมือนกัน ถึงแม้ว่าเราจะล็อกล่วงไปเนี่ยล็อกมันหลุดเราก็ตาย นั่นก็หมายความว่า ในการคบใครก็ตามจงดู คนที่มี มีมีมีศัตรูมาก และเราคบหาสมาคมโดยไม่สืบดูว่าเขามีศัตรูมากไหม เขาประพฤติผิดกฎหมายไหม คนมีศัตรูมากคนผิดกฎหมาย ถ้าเราคบหาสมาคมกินด้วย เดินด้วยสมคบด้วยออกงานด้วย เวลาที่เรา เวลาที่เจ้าหน้าที่บ้านเมืองเขาจับ เราก็ติดร่างแหไปด้วย ไม่พ้นคดี เขาเรียกคดีสมคบคิด คนที่ มีศัตรูมากเวลาเขาล้างแค้นกัน เราก็ติดร่างแหโดนลูกหลงไปด้วยทั้งๆที่เราไม่รู้พฤติกรรม อีกประการหนึ่งก็คือว่าอย่าเอาระเบิดมาเหน็บพกก็คืออย่าเก็บความโกรธไว้ในใจ การเก็บความโกรธไว้ในใจนั้นเป็นสิ่งไม่ดี เหมือนเราพกระเบิดไว้ แล้วก็เราก็รอวันล้างแค้น การล้างความโกรธต้องล้างด้วยให้อภัย และเจริญเมตตาธรรม ให้อภัยเขาเสีย ไม่เป็นไร ที่แล้วก็แล้วกันไปเลิกเลิกกันไปหน้า หรือถ้าเราทำผิดต่อเขา ก็ไปขอโทษเขาเสียเขาก็ควรใช้ให้อภัย ด้วยความสำนึกผิดด้วยความสุภาพ ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วเราเก็บกลุ่นอยู่ เวลามีใครมา พูดถึงคนที่เราโกรธ เขาใส่ไฟก็เหมือนถอดสลัก แล้วก็เป็นอย่างนี้ นับตั้งแต่นักเรียนเยาวชนวัยรุ่น คนระดับกลางคน เพราะฉะนั้น ความโกรธนี้เป็นสิ่งไม่การคบเพื่อนการสมคบคน ที่ประพฤติทุจริตเราไม่รู้ประวัติกับการเก็บความโกรธเอาไว้ในใจเป็นระเบิดที่เราเนี่ยพกไว้ ต้องปลดระเบิดออกไปให้ได้ ถ้าอย่างนี้ชีวิตของพวกเราก็จะปลอดภัย